ครับจะเป็นประเภทเหรียญทองนะครับ ประเภทเหรียญทอง วิทยาลัยเทคนิคพัทยาครับ วิทยาลัยเทคนิคตราดครับ วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ครับ
ที่สอง เหรียญทองแดง
วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นครับ
เออเหรียญทองก็ที่สุด
ขอตัวแทน
ขอตัวแทน
จากภาคอีสานก็ได้นะคะจากภาคอีสานสัก เอาไหนใครมาอีสานเอามารับหน่อย
ตัวแทนนะครับ ต่อไปวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ครับ
คือเขาเรียนไหน ไม่มี คือได้เหรียญทองหลายที่เลย
วิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชครับ
มีหลายคน ไม่ตื่นเต้นละ มีป่ะ
วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบครับ
โอ้โห
วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดครับ
เอามาทำไมสามคน
และสุดท้ายวิทยาลัยเทคนิค